สวัสดีครับ มื้อนี้เฮากะมาใส่ปลาอีกเช่นเคยนะครับนะ นี่ครับ หม่องน้ำคลองน้ำแท้ครับผม เฮากะมากับเซียนนายขอบซ้ายเขานะครับผม อันนี้ก็ผ้ามุ้งเขาเจ้าเนาะ <laughs> เฮาก็บ่ลักดอกครับผม
เฮาเกรงใจ
มาเบิ่งกันสิครับผม
บ่ได้ลักเด้อ
โอ้โห นาย เขาเจ้าคือตัดแป้น <laughs> แป้นเป็นตาบ่ใส่แต่ของเราวะ
อุ้ย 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 มีคนมาใส่วะ
ใส่
นี่ไหม
มันเป็นเบ็ดจันพันบ่
บ่แม่นเบ็ดเฮาติ
เออ หรือว่าเบ็ดเฮาวะ
โคตรคืออะ
คือบ่
แต่ว่าตรงปลายบ่คือว่ะ ไหม้อีกต่างหาก
เออ บ่แม่น เดี๋ยวไปเบิ่ง ไปเบิ่งก่อน
บอล บอล เฮ้ย บอลมันหันอีกต่างหาก
ไปดูครับผม ไปดูก่อน
หลายยิ่งหลายยิ่ง อย่าเกรงใจวะ
เดี๋ยวเบิ่งก่อน เบิ่งเบ็ดปีก่อนว่ามันมีบ่ นี่เดี๋ยวมีอยู่
เอ้า ถือลากอะ
มีคนมาใส่นี่ เขามาบ่ทันแล้ว นาย
โอ้โห ตรงนี้
มาครับ ไปต่อที่ เมื่อกี้เขาก็บ่ได้ใส่นะครับ นาทางพุ่นครับ ผมก็เลยมาใส่นาทางนี้นะครับ กับป๋านายครับผม
ถือบ่
โอ้โห ถืออยู่ มาใส่ครับผม ผมก็ใส่ไปแล้วนะครับ สองหลังครับผม มาใส่ครับ เหยื่อขี้กระเดือนนี่เก่าครับผม ขี้เดือนใหญ่นะครับเนาะ ตะกี้เอาขี้กระเดือนหน่อยมา มันก็เบิดง่ายนะครับ จัดขี้กระเดือนใหญ่จักบาทหนึ่งนะครับผม ไปครับ ตอนนี้ก็ 6 โมงครึ่งนะครับเนาะ สิค่ำแล้วครับผม ถ้าสิใส่แล้วครับมื้อนี้ เบ็ดก็เหลือหลายครับ
เบ็ดล่ะ
เอ้า โห <laughs> มันก็มาแต่โตครับเนาะ กูนึกว่ามันถือเบ็ดไหม ไปเปล่าไปเอาไหม เนี่ยครับผม แล่นครับ ท้าแล่นครับผม เนี่ยครับ ล่าเริงครับมื้อนี้ มานำครับ เนี่ยครับ
แม่งไอ้ตอนที่ลาไปยืมเบ็ดไอ้มันตกแล้วนะ อยากขอเหยื่อผมนั่นหน่อยเนาะ อยู่ตรงนี้แหละมาสิเด็ด
แต่
กบยาแม่งกัดเบ็ดวัดนุ่งแม่งหลุดเลย
แต่
เออ
เหยื่อหลุด
เหยื่อบ่หลุด ปลาหลุดอะ
ปลาหลุด
มันเนี่ย เออ วัด วัด วัดเนาะ
มาเบิ่งครับ นี่ครับ เซียนนายครับผม น้ำก็ขึ้นแล้วครับผม ฝนตกสองมื้อเหมือนกันนี่ครับ
มัน
ผมก็ใส่เบิดเบ็ดนะครับ จังมาถ่ายอีกทีหนึ่งนะครับ มันจังบ่เสียเวลาครับผม ไปครับผม กะใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับผม เบ็ดก็ยังเหลือครับผม มันบ่ค่อยเห็นหุงครับผม เห็นแต่มะละกอ โอ้ หยอกครับหยอก ครับปลานะครับผม อาจจะไม่เห็นหุงครับ แต่พยายามย่ำมาเลี้ยงนี่นะครับเนาะ ไปครับผม ว่าสิกลับนะครับเนาะ มาเบิ่งครับผม เบ็ดหลังนี่ถืกดึงไปครับผม ถืกปลาหยังก็บ่รู้นะครับ
ปลาไหล ปลาไหล
ปลาไหลครับผม โอ้ย อยู่บ่ดิ พี่บุ๊คหลุดหรือบ่
บ่หลุด บ่หลุด อยู่ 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 อยู่
อุ้ย ดึงบักหยาบักแน่นวะ มึงดึงตัวมันขึ้นมานะ อุ้ย อุ้ย หลุด หลุด หลุดนี่ หลุดบ่
หลุด หลุด หลุด
หลุด โอ้โห แม่งเอ้ย ไปใส่ละตัวมัน โอ้ กำลังหมานเลยแม่พี่น้องเอ้ย มาหลุดครับผม
ผมใส่หน่ะ เพิ่งมากินละไอ้
ดึงจวดจวดเลยครับผม ไปครับผม แต่ยามแลงประมาณ 2 ทุ่มครับผม ครับผม งูติวะ เบิ่งนะ ดูครับผม ลากมาจากนู่น ถ่ายดิ ถ่ายดิ
ลากมาจากนู่นครับ
ลากมาจากนู่นครับผม
มาถึงนี่เลย
โอ้ย ปลายังวะ ยัง
ลาบ่ย่านคือกันแหละ
กูย่าน <laughs> อยู่บ่
บ่ดิ้นวะ อยู่ อยู่
โอ้โห ปลาค่อใหญ่ ปลาค่อใหญ่ครับ ก็ใหญ่แน่อยู่นะครับ
อุ้ย ไอ้
เหยียบ โอ้ย หลุด อุ้ย ไปไหนวะ โอ้
หลุด
หลุดอีกแล้ว
ลากมาตั้งบักไกล
ไอ้เหี้ย เหยียบปลาเข็งน้อยครับผม ตัวนี้
หลุด โอ้ แมงหลุดออกจากปากมันเลยติ เฮาน่าสิวัดเด้
วัด <laughs> โอ้ ตายกู
โอ้ หลุดอีกแล้ว โอ้ ตัวบักใหญ่
โมเมนต์น้อยๆครับ หลุดอีกแล้วครับผม
เทียนวะ
เว้ย สองตัวกับสองตัวครับผม ถามมาลุ้นกันต่อกับ 2 ทุ่มครับ ผมกลับแล้วครับผม ตานี้ผมกลับอีหลีครับ
2 ทุ่มเลยติ
เออ 2 ทุ่ม แป้งมันติดเร็ววะ 2 ทุ่มมาแล้ว
ติดว่ะ
บ้า ไปนี่โชกโชนนะผม ไปกันครับผม มาครับผม ต่อกันยามมื้อแลงครับผม
บ่ถืก
ครับ หลังแรกเอาขี้กระเดียนมาครับ
อ่ะ เอาข้างหลังเนาะ
โอเคครับผม ไปเบิ่งของเสียนะครับผม
ถืกเนี่ย
เส
น่ะ
ตายปะนะ
บ่ตาย
บ่ตายเลย มาดูทางนี้ครับผม อาจจะถูกนะ เดี๋ยวไปเบิ่งแค่หลังสอง หลังแรกบ่ถืกดอก หลังสองบ่แน่
เฮ้ย หลังนั้นดิ้นอยู่
ดิ้นแล้วขี้กระเดือน ยังครับผม หลัง หลังนี้ใส่ไว้ใส่วะ ใส่เอียงๆดอก ใส่เอียงๆข้าง
พู้นเด้
ใส่
พู้น ดิ้นอยู่น่ะ
เออ ยังครับผม ไปครับ
ไปกัน แมงจีซอนเหรออยู่ในหั่น
บ่อยู่
ฮะ
บ่อยู่
ถืกมันมุดอยู่วะ
บ่รู้ว่ะ
แล้วกินถูกบ่เนาะ
ไปครับผม
ดูเบ็ดหลังนั้นครับ
จะถูกกี่หลังไหมครับผม
ตบตับ
มาดูกันครับว่าสิหมานบ่ซั่นเด้
เออ หลังแรกอะ อันมุดออกมาก็พอแล้ว
หลังแรกของเซียนนายครับผม บ่ติงครับผม เบิ่งกันนะ เหยื่อเบิดบ่ บ่เบิดครับ เอ้า เบิดตัวนี้ เอ้า ใส่นี่ อิหยังกินวะ หอยติ
หอยเต็มอยู่
โอ้ย ดึกมันถิ่มซะ ดึกถิ่มเครื่องเทิง มันเลยละ เอา หลังนี่จมอีกแล้วครับผม
เฮ้ย
ถือไว้ เฮ้ย ถืก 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 นี่ดิ นี่ดิ
เออ เห็นอยู่ เห็นอยู่
เอามา เอา ถือ โอ้โห ปลาไหลครับผม ปลาไหลครับผม เอา
ตายอีกจ้ะ เฮาบ่มายามบ่บอกแล้ว
บ่เกี่ยวดอก อยู่ที่การได้ มา
ตายบ่ ตาย
ตายใหม่ๆเลย คือตายง่ายแท้เนาะ
ตายแม่งโคตรไวอะ เฮ้ย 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 ตัวนี้แม่ง ตัวนี้สิออก
ขี้ตะแคง ขี้ตะแคง
ขี้ตะแคง
โอ้โห
ขี้ตะแคง ไอ้มันบ่กินเลิกเด้
เออ บ่ลึก บ่ลึก ตัวนี้บ่ลึก
นี่ครับ ได้แล้ว
แหม่ ของอิหยังมันว่ามันขึ้นเนี่ย อ้าว เฮ้ย ของอิหยังขึ้นแน่นแท้ หาไหน
บ่รู้
อื้อหือ
นี่ครับ ก็ได้แล้ว
หนึ่งผลงานนะผม จากหลุดมาหลายนะครับ
เหยื่อยังเหลือ เหยื่อขึ้นทางเทิงเลยนะ นี่แหละ
เหยื่อไหล เหยื่อไหล เหยื่อไหลขึ้นเลย
ใส่ได้ต่อวะ โคตรดี เอาทิ้งอีกต่างหาก
บ่ได้ดอก
เหยื่อที่ใส่แล้วมันสิบ่ได้อันใด
เหยื่อเก่า เหยื่อเก่า แหม เสือกคือของมั่ว มาผม ครับ มาพ้อกับเซียนบอยนะครับ เซียนบอยเนี่ยครับ ใส่จังใดก็ถืกครับผม ใส่หม่องบ่มีปลาก็ถืกครับผม เฮ้ย ปลาคือบ่อนแฮงแท้
สงสัยน่าสิเบ็ดข่อยล่ะครับ
หาคน หาคน
เบ็ดอ้ายนี่ล่ะ
ใส่จมๆ นะครับผม
อ้ายพื้นที่บ่พอ พื้นที่เต็ม แม่น
ว้าย ยังว่าบาด
พื้นที่เต็ม
พื้นที่เต็ม
แม่น
เฮงได้ล่ะ อ๋อ มันขึ้นมาบอกกันซื้อ ไป ไป ต่อ
แล้ว
ทางนี้วางเลยครับผม บ่อยู่ ขี้กระเดือนเหลือบ่ เหลือบ่
เหลืออยู่ แถวๆ นี้ นี่เด้
อ้ายไปใส่ อ้ายใส่สุดตรงนี้เด้ อ๋อ นี่เด้ ถืกบ่วะ อุ้ย บ่ถืก เหยื่อก็บ่ทันเบิด
เหยื่อหมดวะ
มาดีละ เบิดแล้วเด้เนาะ นาย ข้างนี้
แม่น
เดี๋ยว เหลือเบ็ดอ้ายอยู่น้อง โอ้ย หอยลากไปกินมันดีกว่า เดี๋ยวเจอกูเบิดทุกตัวนี่เลย หอย
อุ๊ย ได้ ได้ ได้
อุ้ย ถืกอีกแล้วครับผม ปลาช่อนเหรอ
ปลาดุกวะ
ปลาดุกดิ โอ้โห ปลาดุกใหญ่ด้วย ไม่ใช่เล็กๆ นะ ดึงขึ้นมาเลย เดี๋ยว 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 ของยาไหม ของยาไหม
เดี๋ยวเราซื้อเบ็ดให้
มา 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 มา
ปลาดุกครับ ปลาดุกครับ
อุ้ย ปลาดุกครับผม
ไข่พร้อม ไข่พร้อม
ถือไว้ครับ ถือไว้ ถือไว้ ถือลอยๆ ไว้
หลายอย่างมันตก นี่ครับ
ปลาดุกใหญ่ครับผม
ปลาดุกใหญ่ ท้องใหญ่
อื้อหือ มาครับผม เดี๋ยวเอาไปไหม ให้มันมาหมุน ให้มันมาหมุน หมุนไป ไป ปลดเฮา โอ้ หมานเว้ย หม่องนี้เว้ย หมานวะ
หมานอยู่ เดี๋ยวมึงหันได้ปลาไหลทั้งหัน มานี่ได้ปลาดุก
หม่องนี้ หม่องปลาไหลมันหลุดเนาะครับเนาะ ผมเลยสัตว์เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ ปลาไหลครับรอบนี้ โอ้ ปลาดุกครับผม
จังหัก
โอ้ หมานเลย มาที่ละครับ ไหลกับดุกครับ เป็นได ผมบอกแล้ว ผมมาเอาปลาไหลกับปลาดุกมื้อนี้ ปลาข่อผมบ่สนครับ ปลาข่อ
โอ้ย เลือดไหลบ่เป็นน่ะ
บ่เป็น ปลดยากบ่วะ
ปลดยากอยู่
อ่ะ ถือดิ ถือดิ เออ ออกไป
ได้แล้ว เฮ้ย ดิ้น ดิ้น
<laughs> โอ้ ว่ามันตัวใหญ่คักนะ ปลาดุกเลี้ยงบ่วะ รุ่นนี้ไหม ไหลมาจากพุ้นนะ ไหลมาจากสระ เอ็ด เนี่ยครับผม อ่ะ ถือ ถือ โอ้ มันเลยสิได้ถืกกินคาวเลือดปลานะครับ ปลาก็เลยสิบ่ถืกเลยว่ะ
บ่จมแล้ว
นี่ดิ เอ้า จม เบ็ดจมอีกแล้วครับผม โอ้ย ถ่ายดิ ถ่าย
ข้างหลัง ข้างหลัง ไปข้างหลัง
ยังไปข้างหลัง
เบ็ดไปข้างหลัง
บ่ นี่เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง เอ้า ถ่ายกันนะ ถ่ายดิ ไปเสียวออก ปลามันได้บ่ มันอยู่บ่ คันอยู่ก็ตายเท่านั้นแหละ
บ่อยู่
บ่อยู่ครับผม โลกออกมาแม่งเบ็ดนี่นะครับ หึ เสียงหยัง อยู่แบบจางๆ อะ
หลังนี้ว่าไง
โอ้ ดึงบ่
อุ้ย พันข้างล่างเลย
ดึงหญ้าขึ้นไหม อยู่บ่ อยู่บ่ อยู่นะแม่ ดึงขึ้นมาอีก
บ่อยู่
บ่อยู่ โอ้โห คันมาเร็วกว่านี้มันได้เลย เบิ่งจากลักษณะแล้ว เบิ่งมันดึงของไปด้วย หมุนเกลียวเลย ปลาไหลคักเลย เบิ่งเนี่ย เออ มด มด มดกัด มดกัด
ไปหอดใส่เนี่ย
ตัดภาพไปกัน กะยามมาเบิดแล้วนะครับเนาะ ถ้ามาลุ้นกันยามเช้าครับ รอบสองคงสิบ่ได้มาแล้วครับผม ถ้าเบิ่งยามเช้าครับผม ว่าสิได้ปลาอีกบ่ครับ ไปครับผม สวัสดียามเช้าครับผม มาลุ้นกันครับ มาเอาสิถืกบ่ครับผม เอ้ย เฮ้ย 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 บ่ติงว่ะนาย เหยื่อเบิดว่ะ บ่มีอันใดติงเลย อันสิหมานบ่มื้อนี้
แขนยังบ่ตายอีกจ้ะ
เฮ้ย ตายว่ะ เออ ตายว่ะตัวนี้ ปะ เอ้ย ตายปะ ตายอีหลี เออ ถืกหลังอยู่ห้องอีก
ข้างหลังบ่ตาย
โอ้ย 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 ลำบากแฮงว่ะ ไป
บ่เป็น
เฮ้ย ยามเช้ามาส่งบ่หมาน ของอ้ายก็บ่ติงเลยล่ะ ตาย บ่มีหม่องติงจักหม่อง
ปลาค่ออยู่
เหยื่อเหลือติงจ้ะ หึ ไหน กบบ่ ทางนี้วางไหนไหน ดึง หายได้ติ เอ้า ถือนะ ถือลงไปหา ถืกลักอีกแล้วกูว่านี่ โอ้ โคตรซังเลย คนมาลัก
ข้างหลังพัน
นั่นพุ่นน่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว แม่ง เบ็ดหายไปไสวะ ว่ามันแม่นเบ็ดหาง
บ่อยู่ว่ะ
หายไปไหนครับผม ถูกลักเหรอครับเนี่ย <laughs> แม่นจานพันมาลักวะ ฮะ
เบ็ดเสียเหรอ
แม่น
อยู่นี่เหรอ
เดี๋ยวจังมาหา ยามมันเบิดก่อน
อ้าย บ่ได้ดึงพร้อม
บ่ได้ดึง
แม่น
โอ้ หลังนี้ไหม
หาจับขึ้นมาซื่อ
หลังนี้วางนี่ คือของคักของเนี่ยแหละ บ่อยู่หรอกมั้ย บ่อยู่ เฮ้ย อยู่เฉย ไหน ถือนะ ปลาไหลวะ เฮ้ย หัวคือนิ่มแม่งดิ มาครับผม ไป ปลาไหลครับ นี่ครับผม เดี๋ยว ปลายังไง ปลาไหล
อันนี้หาย หาย
เบ็ดหลังนั่น เดี๋ยวกูไปหาอยู่ กู ไอสัตว์หายได้อย่างไร ผมนี่ยังงง อย่าไปอีกนะ หมด
เอาจับขึ้นมาแม่งขาดเนาะ นี่คือปลาไหลแท้ ให้เจ้าก็มาตั้งแต่เช้าหน่อย มาเบิ่งนะ
ได้ครับ ปลาไหล ได้ปลาไหล
ปลาไหล ปลาไหล
อื้อหือ ปลดยากตายมันเถอะ
ปวดมือตายมันแท้
กด ถือปลาค่อเถอะ เฮ้ย ใหญ่อยู่ครับผม ขึ้นเลย ดึงหญ้าขึ้น ตายนะครับเนาะ โอ้ จัดหนัก มาครับผม ของเซียนนายครับ ปลาช่อนนะครับ ปลาช่อนใหญ่ครับ ของเซียนนายครับผม ก็ใหญ่เติบอยู่ดิ ดูครับผม
น้ำเมือกบักหลาย
ครับ เก็บกินครับผม เก็บกินครับ เซียนนาย เอาวางไว้นี่ก็ได้เบ็ด จั่งเอากลับมา
โอเค
เอาไว้
ถืกดึงอีกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย นาย หมากเบ็ดขึ้นมาฮอดถึง
เนี่ยปลาไหลดิ
บ่รู้ว่ะ เฮ้ย นาย
นกวะ
นกแต่
นกแหละ
ไอ้เหี้ย ตกใจเบิด ความถืกปลาช่อนไง โมเนี่ยนาย ทางหุ่น แม่งคือพันจั่งซี้วะ <laughs> หลังนี้ หลังนี้ หลังนี้ก็บ่ถืกครับผม อื้อหือ ถืกบ่ทางนี้ คือดึงลงลึกเด้ บ่ถืกเด้ หัวนิ่มบ่ หัวนิ่ม <laughs> ปลาไหลแล้วหัวนิ่ม เซียนขอบสระครับผม ปลานายครับ เซียนขอบสระ สิจัดแต่ปลาไหลอย่างเดียวครับผม ไปครับ ต่อครับ หลังนั่น โอ้ย สิพัดตัวเองถึง เออ หลังนี้ก็บ่ถืก ไปละ เหลือแต่ของผมครับทีนี้ <coughs> หลังนี้ก็ไม่ถูก
ของหลาหมดละ
เหลือของอ้ายอีกสามหลัง
หมาเลย
พันหญ้าอีกแล้ว อยู่ปลาไหล ปลาไหลแท้ๆเลย เห็นขาว
ๆ เดี๋ยวปลาไหล เดี๋ยว
อื้อหือ ปลาไหลอีกแล้วครับผม โอ้ เสียไหน ปลดนะ โอ้ ลึกโพด บ่ลึกปานใด เนี่ย มันสิขาดเด้ เบ็ดสิขาดเด้ โห กิ่วเลย ว่าแล้วหม่องนี้สิได้ปลาไหล หลายเทื่อแล้วไหม
โอ้ หยังมันหายแล้วไดวะ
เออ มันไปถืกอีหยังมันวะ มันคือเกาะออกมายากแท้ กระดูกบ่วะ เอาไว้ก่อนก็ได้ ไป ต่อครับผม เหลืออีกสองหลังสุดท้าย สองหลังสุดท้ายว่าไง หลังแรก หอยดึงแน่ๆเลย ไปเบิ่งหลังที่สอง หลังที่สองเบิด ไปครับ เดี๋ยวพาไปหาเบ็ดหลังนั้นครับ ที่มันหาย มาครับ สิพามาหาเบ็ดหลังนี้กันครับผม ลงนำบ่ กล้าลงบ่
กล้า แต่กางเกงมัน
คนละทาง คนละทาง
หนูก็เลิกจ้าแล้ว
มันสิไปรอดได้จั่งใดวะ คันบ่มีคนมาเอาอีก มันต้องของแล้วนี่ ต่อเขา เข้าทางนี้ก็บ่ได้ห่าง พาลากไปฮอดกลางมันบ่ เห็นบ่นาย
อยู่หม่องใดวะ
เฮ้ย อยู่นี่ อยู่นี่ หู บักใหญ่เลย นาย ไปเอาถุงมา ไปเอาถุงมาใส่ เร็วๆ เร็วๆ ใหญ่บ่คัก แม่นบ่ล่ะ หรือว่าหลุดแล้ว
ไป ไป
บ่รู้ว่ะ อื้อหือ นี่ครับเบ็ด หลุดไปว่ะ
เฮ้ย ยังบ่หลุด ยังบ่หลุด
โอ้โห ตัวใหญ่ เห็นบ่ เห็นหัวบ่ เดี๋ยว อื้อหือ ดิ้นบักแฮง เดี๋ยว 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 สอด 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 สอดเข้าทางหลัง อื้อหือ เดี๋ยว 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 มันสิหลุดแล้ว มันสิหลุดแล้ว สอดดีๆ สอดดีๆ สอดขึ้น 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 เอ้ย มา <laughs> เจอจนได้ครับ กลัวละตัว มันสิไปไส กลัวอยู่หญ้ามันคือขาดออกจังซั่น อื้อหือ ใส่ ยกขึ้นมาเบิ่งกันนะครับผม ตัวใหญ่เติบเลยครับ เพีย หัวมัน หัวปลาช่อน เอ้า อยู่นี่ตัวนี้ครับ โอ้ย ว่ามันหัวมัน นี่ครับ ปลาช่อนใหญ่ครับผม โอ้โห ไปครับผม บอกแล้ว อย่าให้ผมหา เติบโตบักใหญ่ครับ กะสิกลับบ้านแล้วนะครับผม กะได้อยู่ มื้อแลงกันสอง ตอนนี้เท่าไหร่ สี่วะ
สี่ ห้า
สี่ตัวครับ รวมกันเป็นหกตัวนะครับผม ยามเช้ากับยามแลง ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ช่องเดอะบอย บ้านนานำนะครับ ไปกันครับผม